7 หญิงไทยสวยที่สุดติดอันดับโลก เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นต้องบอกเลยหน้าของเธอนั้นก็ติดอันดับสวยที่สุดของโลกแล้ว ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมมาทั้ง 7 สาวสวย และนอกจากใบหน้าของเธอที่สวยมากแล้วนั้น เธอก็ยังทั้งเก่งและมากความสามารถอีกด้วย ว่าแต่พวกเธอ 7 คนนี้จะมีใครบ้าง ลองไปรับชมกันเลย 7 แอน แอนโทเนียม เริ่มต้นที่คนแรกสำหรับสาวแอน นางงามเชื้อสายไทยเดนมาร์กจากเวที Miss Supranational คนแรกของประเทศไทย และเป็นที่รู้จักจากการประกวดรายการ The Face Thailand ซีซั่นที่ 1 และด้วยความที่สาวแอน เธอนั้นมีใบหน้าที่สวยคม มีลุคสายฝอ และมีดีกรีเป็นถึงนางงาม เลยส่งผลให้เธอนั้นติดสาวใบหน้าสวยที่สุดในปี 2020 อันดับที่ 91 ของโลก 6 ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ต่อกันด้วยนางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่างสาวใบเฟิร์นที่สวยมาตั้งแต่เด็กจนโต ด้วยความที่โครงหน้าของเธอนั้นมีความไทยแท้บวกกับความหมวยหน่อยๆ มองมุมไหนก็น่ารัก ซึ่งสาวใบเฟิร์นเธอก็ได้พัฒนาความสวยของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เลยทำให้เธอนั้นติดท็อปผู้หญิงที่มีใบหน้าที่สวยที่สุดในโลก 5 คิมเบอร์ลี่ สำหรับนักแสดงสาวคนต่อมานั้นก็คือสาวคิม นางเอกสาวสวยหน้าคม ว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป ด้วยความที่สาวคิมเธอเป็นลูกครึ่ง และมีใบหน้าที่คม และเป๊ะไปทุกสัดส่วน จึงไม่แปลกใจเลยที่สาวคิม เธอจะติดหนึ่งในหญิงสาวที่มีใบหน้าสวย ซึ่งสาวคิมเธออยู่ในอันดับที่ 38 ของโลกเลย 4 มุกดา นรินทร์รักษ์ มาต่อกันที่นางเอกสาวหน้าสวยยิ้มหวานอย่างสาวมุกดา ที่เข้าวงการบันเทิงได้ไม่นานก็มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมาก ผลงานละครของเธอก็ปังทุกเรื่อง เธอก็สามารถตีบทแตกได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งสาวมุกดา เธอนั้นเป็นสาวใต้ที่มีโครงหน้าสวย ตาคมหน้าเป๊ะ ผิวพรรณก็ดีรวมๆแล้วคือสวยมาก ไม่แปลกใจเช่นกัน ที่เธอจะติดผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งสาวมุกดา เธอติดอันดับที่ 36 ของโลกนั่นเอง 3 ใหม่ ดาวิกา ลูกรักพระเจ้าที่แท้จริงสำหรับสาวใหม่ นางเอกลูกครึ่งสาวสวยมากความสามารถ บอกเลยว่าจะไม่มีเธอคนนี้ก็ไม่ได้ เพราะเธอนั้นสวยจริงๆ มองมุมไหนก็สวยไปหมด พัฒนาตัวเองตั้งแต่เข้าวงการจนปัจจุบัน บอกเลยว่าไม่มีที่ติเธอคนนี้เลยจริงๆ ซึ่งสาวใหม่ เธอก็ติดอันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกมาถึง 2 ปีเลย ปี 2016 และปี 2020 นั่นเอง 2 ญาญ่า อุรัสยา มาต่อกันที่นางเอกสาวสวยอย่างสาวยาย่า ซุปตาสาวสวยขวัญใจมหาชน สำหรับสาวยาย่า เธอนั้นก็ถือว่าแทบจะสวยที่สุดในประเทศไทยแล้ว เรียกได้ว่าสวยสูสีกับสาวประเทศอื่นเลย ด้วยที่เธอเป็นคนสวยหุ่นเป๊ะ ไม่ว่าจะใส่อะไรก็สวยและดูดีไปซะหมด ซึ่งสาวยาย่าเธอก็ติดผู้หญิงหน้าสวยอันดับที่ 4 ของโลก 1 ลิซ่า ลลิษา ปิดท้ายด้วยนักร้องสาวไทยที่มีชื่อเสียงดังไปไกลระดับโลกอย่างสาวลิซ่าหรือลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเอง สาวลิซ่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่สวยอย่างมากจริงๆ ผิวดีหน้าสวยหุ่นเป๊ะ บวกกับความน่ารักที่เวลาเธอยิ้ม ยิ่งทำให้แฟนๆใจละลาย ซึ่งสาวลิซ่าเธอก็ติดท็อปผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกกันเลยทีเดียว